เปิดประชุมในส่วนของตลาดอนุพันธ์นะคะ วันนี้ก็ มองในส่วนของตัว Safety Index Future เมื่อวานที่ ปิด พุ่งขึ้นมาที่ระดับ เก้าร้อยหกสิบสามจุดหนึ่งศูนย์ จุดสำหรับในส่วนของซีรีส์ M ที่จะหมดอายุลงในวันนี้นะคะ แล้วก็ในส่วนของ ตัวซีรีส์ U ที่ ปิดบวกไปอยู่ที่ระดับ เก้าร้อยห้าสิบเจ็ดจุดสองศูนย์ จุดนะคะ ก็มองว่ามีโอกาสที่จะเห็นการ ปรับตัวขึ้นได้ต่อนะคะ ตามทิศทางของตลาดหุ้นต่างประเทศใน วันนี้ที่ เห็นบวกกันรับในเรื่องของ ตัวเลข จี ดี พี ของสหรัฐที่ออกมาต่ำกว่าที่คาดการณ์กันเอาไว้ที่ระดับ สองจุดสี่เปอร์เซ็นต์ โดยในส่วนของ จี ดี พี ไตรมาสหนึ่งเนี่ยล่าสุดออกมา ขยายตัว หนึ่งจุดแปดเปอร์เซ็นต์ ทำให้นักลงทุนส่วนหนึ่งก็คลายความกังวลในเรื่องว่าเฟดจะชะลอมาตรการ คิว อี ลงในไม่ช้านี้ นอกจากนี้เนี่ยในเรื่องของ แรงหนุนเกี่ยวกับสภาพคล่องทางการเงินที่ยังมีค่อนข้างมากหลังจากที่ อี ซี บี เนี่ยออกมายืนยันว่าจะยังคงดำเนินนโยบายทางการเงินในลักษณะผ่อนคลายต่อไปเนี่ยก็ เป็นอีกปัจจัยที่ทำให้ตลาดหุ้นสหรัฐแล้วก็ตลาดหุ้นยุโรปรวมถึงตลาดภูมิภาคในช่วงเช้านี้ก็บวกไปตามๆกัน แต่อย่างไรก็ตามเนี่ย ถ้ากลับมาดูในส่วนของแรงซื้อขายของนักทุนสถาบันแล้วก็ในส่วนของนักทุนต่างชาติเองเนี่ยจะเห็นได้ว่า นักทุนสถาบันก็มีการเข้าซื้อต่อเนื่องโดย มองว่าส่วนหนึ่งก็เป็นการเข้า ทำราคาปิดงวดบัญชีของ ไตรมาสนี้หรือว่า Windows Dressing แล้วก็ ต่างชาติเองเนี่ยที่อาจจะเห็นเริ่มชะลอการปรับพอร์ตลงไปบ้างในฝั่งของหุ้นแม้ว่าเมื่อวานเนี่ยยอด ขายสุทธิจะดูเหมือนว่าออกมาค่อนข้างมากกว่า หนึ่งหมื่นหกพัน ล้านบาทแต่ว่า ส่วนหนึ่งก็มาจาก ดีลในตัวของแมคโครแล้วก็ ในส่วนของฟิวเจอร์เองเนี่ยก็ เริ่มเห็นการกลับมา cover short เนื่องจากว่าก็ใกล้จะหมดอายุสัญญาในส่วนของซีรีส์ M ซึ่งจะหมดลงในวันนี้แล้วก็มีการ roll over ไปค่อนข้างมากในส่วนของตัวซีรีส์ U ดังนั้นเนี่ยก็มองว่าคงจะทำให้ในส่วนของ ตัว เอส ห้าสิบ ยู หนึ่งสาม ในวันนี้เนี่ยมีโอกาสที่จะเปิดบวกขึ้นไปก่อนแต่ว่า ยังมองในเรื่องของแรงซื้อขายของ นักทุนสถาบันแล้วก็ต่างชาติอย่างที่กล่าวไปเนี่ยคงต้องจับตาอย่างใกล้ชิดรวมถึงประเด็นที่มองว่า เป็นประเด็นที่เข้ามาเพิ่มเติมก็คือในเรื่องของ การพิจารณาจากศาลเรื่องของโครงการบริหารจัดการน้ำว่า จะดำเนินการต่อไปได้หรือเปล่าก็ประเด็นดังกล่าวเนี่ยอาจจะกลับมากระทบในส่วนของ หุ้นที่เกี่ยวข้องอย่างหุ้นกลุ่มรับเหมาแล้วก็กลุ่มธนาคารพาณิชย์ที่ ปล่อยสินเชื่อให้กับ ผู้ที่เกี่ยวข้องกับในส่วนของโครงการน้ำ ขณะที่มองว่าตัว เอส ห้าสิบ ยู หนึ่งสาม เนี่ยอาจจะเปิดบวกขึ้นไปก่อนทดสอบระดับ เก้าร้อยเจ็ดสิบ ถึง เก้าร้อยเจ็ดสิบห้า จุด แต่ความผันผวนระหว่างวันที่อาจจะมีเข้ามาโดย ต้องรอดูว่าจะสามารถยืนเหนือบริเวณดังกล่าวได้หรือเปล่า ดังนั้นเบื้องต้นเนี่ยเก็งกำไรในฝั่งรอง ตามไปได้โดยตัดขาดทุนต่ำกว่าระดับ เก้าร้อยห้าสิบ จุด แต่ว่าถ้าไม่สามารถยืนเหนือระดับ เก้าร้อยเจ็ดสิบห้า จุด มองว่าอาจจะพิจารณาไปเปิด short ตัว เอส ห้าสิบ ยู หนึ่งสาม อีกครั้ง โดยมีโอกาสที่จะ พักตัวลงมาที่ระดับประมาณ เก้าร้อย ห้าสิบ จุดได้อีกรอบเหมือนกัน สำหรับในส่วนของตัว Gold Future เองเนี่ยมองแนวโน้มวันนี้น่าจะเห็นการ rebound ในระยะสั้นได้ค่อนข้างจำกัด เนื่องจาก ยังไม่เห็นปัจจัยหนุนที่เข้ามาใหม่ๆ นอกจาก การที่นักลงทุนอาจจะคลายความกังวลลงบ้างในเรื่องของ ทิศทางของเศรษฐกิจของสหรัฐที่ฟื้นตัวขึ้น แต่ว่าก็คงยังต้องติดตามดูในส่วนของ สัญญาณการฟื้นตัวของเศรษฐกิจกันต่อทั้งจากตัวเลขในส่วนของผู้ขอรับสวัสดิการว่างงานสหรัฐครั้งแรกประจำสัปดาห์ในคืนนี้รวมถึงตัวเลขการใช้จ่ายของผู้บริโภคแล้วก็ยอด ขายบ้านที่รอปิดสัญญา โดยทั้งนี้เนี่ยก็มองว่า ในเรื่องของแรงขายของนักของกองทุนเนี่ยก็มองว่ามีโอกาสที่จะยังเป็นแรงกดดันได้ต่อแม้ว่าเมื่อวานในส่วนของกองทุน อี ที เอฟ มีการถือครองทองคำทรงตัวที่ระดับ เก้าร้อยหกสิบเก้าจุดห้าศูนย์ ตัน สำหรับในส่วนของตัวโก ราคาทองคำสปอตเนี่ยมองว่าอาจจะดีดตัวขึ้นได้แต่ว่ายังไม่น่าจะกลับขึ้นไปเหนือระดับ หนึ่งพันสองร้อยห้าสิบ เหรียญต่อออนซ์ ส่วน จี เอฟ คิว หนึ่งสาม มองว่ายังไม่น่าจะกลับขึ้นไปยืนระดับ หนึ่งหมื่นแปดพันเจ็ดร้อยห้าสิบ บาทได้ดังนั้น ยังให้หาจังหวะเปิด short ในช่วงที่ดีดตัวขึ้นแล้วก็รอทำกำไรเมื่อปรับตัวลดลงมาทดสอบระดับ หนึ่งหมื่นแปดพันสี่ร้อย แล้วก็ หนึ่งหมื่นแปดพันสองร้อยห้าสิบ บาทอีกครั้ง ส่วน Brent Crude Oil Future เนี่ยมองแนวโน้มก็คงจะแกว่งตัวผันผวนค่อนข้างสูงแม้ว่าจะเห็นราคาน้ำมันดิบ Brent เองเนี่ย ดีดกลับขึ้นมาเหนือระดับ หนึ่งร้อยสอง เหรียญต่อบาร์เรล โดยในส่วนของสต็อกน้ำมันดิบสหรัฐที่มีการรายงานออกมาจาก อี ไอ เอ เมื่อคืนนี้ปรับตัวเพิ่มขึ้นเล็กน้อยประมาณ หนึ่งหมื่นแปดพัน บาร์เรล หลังจากที่มีการคาดการณ์กันว่าจะลดลงประมาณ หนึ่งจุดเจ็ด ล้านบาร์เรล ก็ดูไม่ได้ส่งผลกระทบในเชิงลบต่อทิศทางของราคาน้ำมันดิบเบรนท์มากนัก โดยมองว่านักลงทุนก็ยังคงตามดูในส่วนของตัวเลขเศรษฐกิจจากฝั่งสหรัฐกันต่อ นอกจากนี้เนี่ยในฝั่งของยูโรโซนเองเนี่ยจะมีการรายงานตัวเลขความเชื่อมั่นผู้บริโภค รวมถึง ในส่วนของตัวเลขแนวโน้มในภาคธุรกิจ ก็คงจะต้องดูว่าจะออกมาในทิศทางที่เป็นบวกตามที่ตลาดคาดการณ์กันไว้หรือไม่ ก็ถ้าออกมาในเชิงบวกก็คงจะเป็นแรงหนุนต่อทิศทางของ ราคาน้ำมันดิบเบรนท์ให้ปรับตัวขึ้นได้ต่อ แต่ว่า ถ้ามองในส่วนของตัว บี อาร์ เอ็น สิบสาม เองเนี่ยยังมองว่ากรอบการปรับขึ้นอาจจะยังจำกัดแถวระดับ สามพันสองร้อยสิบ บาท แนะนำเป็นการเก็งกำไรขึ้นขายลงซื้อในส่วนของ บี อาร์ เอ็น สิบสาม ตาม การเคลื่อนไหวที่ค่อนข้างผันผวนในกรอบ สามพันหนึ่งร้อยหกสิบ ถึง สามพันสองร้อยสิบ บาท แต่ถ้าหลุดจากกรอบดังกล่าวไปทางใดทางหนึ่งก็ให้เก็งกำไรตามไปได้ ส่วน ยู เอส ดี Future เองเนี่ยมองแนวโน้มวันนี้หลังจากที่เห็นดอลลาร์สหรัฐเนี่ย ค่อนข้างจะแข็งค่าขึ้น แต่ว่าก็มองแล้วเนี่ยอาจจะ ชะลอการแข็งค่าขึ้นต่อ โดยรอในส่วนของตัวเลขเศรษฐกิจอื่นๆ เพื่อมา ยืนยันในเรื่องของแนวโน้มการฟื้นตัว ของเศรษฐกิจที่มีออกมาในช่วงที่ผ่านมา ขณะที่ในส่วนของต่างชาติอาจจะเริ่มชะลอการขายในตลาดหุ้นแล้วก็บอนด์บ้าง แล้วก็ยังคงคาดหวังว่าเฟดจะยังไม่ชะลอ คิว อี ต่อไป ทำให้ในส่วนของค่าเงินบาทเทียบกับดอลลาร์สหรัฐอาจจะทรงตัวใกล้ๆ สามสิบเอ็ด บาท ต่อดอลลาร์สหรัฐในวันนี้ ดังนั้นแนะนำให้ทยอยทำกำไรสถานะลอง ยู เอส ดี เอ็น สิบสาม ออกไปบางส่วน โดยตัดขาดทุนทั้งหมดถ้าหากว่าหลุดระดับ สามสิบเอ็ดจุดศูนย์ห้า บาทต่อดอลลาร์สหรัฐ ปิดการประชุมในส่วนของตลาดอนุพันธ์ค่ะ